กินข้าวครับกินข้าว ข้าวเที่ยงครับ กินสองคนคือเก่าโอ้แมงวันก็หลายครับ กินกับขี้เมาคือเก่าครับ กินกับหนุ่มสารคาม
ดีไหม
ขวดน้อยเน็บแอล เด้อครับมาเด้อ
บอกไปผมบอกไป นี่นะหมูนี่
นี่ยังอีก
ผักอิหยังวะ
กินปลาหมึกกับข้าวเหนียวครับ
ผักอิหยังด้วย
ปลาหมึกตูม
เอาตุ้ม
กินมั้ยใช่ปะ
คัก
มือเพื่อกินข้าวเจ้าครับ ผมกินข้าวเหนียว เนี่ยข้าวเหนียวผม <coughs> เอา
เน็ตสมบูรณ์ครับ
แซ่บๆครับ อันนี้โมเมนต์แจ่วซีฟู้ดนะครับแจ่วยังก็
นี่คนเนี่ย
ฮะ
นี่คนเนี่ย
อ้าวยก กินข้าวยังล้างคอเลยครับ
กินบ่ลง ปลาสลิดตัวตรงนั้น
ปลา
เนาะ
เนื้อซีมือเพิ่นนะครับเนี่ย เหลือแต่กลางก็มี
เออกินข้าวเด้อ
เขาเอิ้นเพิ่นแน่กินข้าวอ่ะ
กินข้าว ข้าวเที่ยง เช้าเมียงจักหน่อยเฮ็ดงานต่อครับผม เฮ็ดนอนต่อมีงานเฮ็ดนอน
มึงเฮ็ดหรือกูเฮ็ด
<laughs> เฮ็ดนอนต่อ
บ่ได้นอนเนี่ยงานหลายเนาะ
เอากัน แม่งต้มไง
คุย เออเบิ่งไปเบิ่งมาหน้ามึงก็คือบักอิดอิดอันนั้นนะ บักอีสานพาสวบ
เข้าใจได้ครับ
บ่แม่นอีสานพาสวบอันนะ
หนาวพลังเลย ไม่ยังอ่ะ มันกึ่งอ่ะ บ่ ครับ ลวกแซ่บกว่าแต่ว่าอย่างมันขึ้นแซ่บกว่า
อย่างมันก็หอมอีกอย่างนึงบอก
มันคือกินยังเนาะ
อันกินอย่างกินลวกมันต้องซื้อมันหลาย
มันตู่ เริ่มไม่กินละ มันกินแบบเกลือไม่เห็น เปิดประตูเกลือเป็นไม่ขึ้นอ่ะ
เด้อครับมาเด้อเอาเคลียร์กุกเดี๋ยวมันคือบ่ดังเพ
เนาะ นี่แหละซอยข้าวหมดแล้ว
มาครับมา กินปลาหมึกกับข้าวเหนียว แซ่บบ่
ตรงๆครับตรงๆ เน้นๆ ว้าอีกนะ
มันอยู่สองคน
โอ้ยยากไหม
อันนี้ครับบ่แม่นซื้อเองเนาะครับ เฒ่าแก่ซื้อมาเลี้ยงเมื่อคืนนี่กินบ่เบิด เลยต่อ
มันขึ้นจะหนักนี่ครับมันขึ้นไม่ไทยครับผม
เมื่อคืนบ่ได้ถ่ายมันหลายคนโพด บ่มักถ่ายหลายคน
เดี๋ยวอะไรผมวะ ย่างแดงอย่างนี้เลยครับ
มันมียังก็เนาะ
แกงคั่วหมูป่า แกงคั่ว
แกงคั่วครับ
แกงใต้
แต่เป็นแกงใต้คือพี่เป็นคนใต้ ใต้อีสานลาว มารวมตัวกัน ทีละคนสองคน บ่อยหลายเงียบขึ้นมา
แซ่บแซ่บแซ่บ พักนี้เป็นกินกับเหล้า
คันมานให้มื้อแลงครับ สิเลี้ยง
ซอยจุเห็นมึงเลย
ซอยจุเพิ่น คันมาน
มันก็มากินเนื้อ
คันบ่มาก็
บ่เคยกินเนื้อครับผม
จ้ำแจ่วคือเก่าบ่มาหรอกนะ
อ๋อคือเป็ด ลองข้อก่อน จวดพี่น้องจวด สายจวด สดเลยคุณ โอ้พริกคือหลายแต่ว่า
บ่เผ็ดหรอก
บ่เผ็ดปานใด ออกดังเลยโอ้โห
กินกับลาบแซ่บครับ
อืม หนึ่งพอเลย ไม่ผัก เบอร์ชื่อผักมา
แซ่บอยู่คือข้าวเจ้า
งาม นี่ของเจ้า
จะมีข้าวเหนียวเอา
ลองมึง
มันเค็ด
แกงไก่กับเหนียว ผสมผสาน
กินตลอดเด้อล่ะ
มีเห็ดแกงไก่เลย
แซ่บครับ แซ่บปัด
ไม่หิว
คันหิว
ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยงผม ที่ปลาสลิด
ปลาสลิดแดดเดียว
หลายแดดอยู่ไม่ค่อยแดด นี่ตู้เย็น
แซ่บครับ กินของฟรีนี่แซ่บ บ่แซ่บปานใดนะ มันซื้อเองแฮงแซ่บกว่านี้แม่นบ่
แรงเด็กนะแม่ง สิลองกินซอยจุมันบ่เคยกินจักเที่ย
มันปิดคลิปกูนะ
เออ
ปิดคลิปกูนะ
ไปคลิปได้บ่ ฮะ เออ
ว้าว
บ่ยัง
เอา
เหมือนหมดแล้วนะพี่น้องนะถึงเรียกแล้วครับผม ติดตาม ไอ้
ช่องผม
ไอ้ช่อง
หาใส่
รณชัย
หาใส่ชาแนล
หาญชัย ชาแนลครับผมโปรดติดตาม น้ำด้วยครับผม
ติดตามได้ที่ช่องผมครับ
จากหนุ่มสารคามครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
หนุ่มสารคามสวัสดีครับผม
บาย